ผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่าง สรยุทธ สุทัศนจินดา ได้ออกมาเผยรูปภาพของคุณพ่อแท้ๆที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศคนดังอย่างสรยุทธ สุทัศนจินดา ซึ่งจัดรายการคู่กับผู้ประกาศสาวสวยอย่าง ไบรท์พิชยทันจันพุทธและปัจจุบัน สรยุทธ สุทัศนจินดาได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ เรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์และกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละรายการของสรยุทธ สุทัศนจินดานั้นเรตติ้งไม่ธรรมดา แม้จะห่างหายจากการทำหน้าที่ไปนานอยู่พอสมควร แต่การกลับทำหน้าที่ต่อครั้งนี้ก็ทำได้ดี จนมีแฟนคลับล้นหลามทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว ล่าสุดทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์จะพาทุกท่านไปดูภาพคุณพ่อแท้ๆสรยุทธ สุทัศนจินดา ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โดยทางด้านสรยุทธ สุทัศนจินดาได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความเอาไว้ว่า พ่อผม สมศักดิ์ สุทัศนจินดา